วอลเลย์บอลหญิง VNL ปี 2023 เป็นคู่ไทยพบกับโครเอเชียกลายเป็นว่าโครเอเชียสามารถเอาชนะประเทศไทยไปคือ 3-0 เซตด้วยสกอร์ผลคะแนนดังต่อไปนี้ เซตที่ 1 โครเอเชียชนะไทยไปคือ 25-17 เซตที่ 2 โครเอเชียชนะไทยไปคือ 25-21 เซตที่ 3 โครเอเชียชนะไทยไปคือ 25-20 ผมเองก็ไม่รู้ครับว่าคุณผู้ชมจะซีเรียสและเครียดแค่ไหนในการรับชมวอลเลย์บอลแต่สำหรับผมแล้วทุกอย่างมันคือความสุขและความสนุกสนานเฮฮาครับคุณผู้ชมฮะและวันนี้ครับคุณผู้ชมผมจะพาคุณไปดูช็อตจังหวะมันๆที่สาวไทยทำเซอร์ไพรส์ให้โลกเห็นว่านี่มันไม่ใช่แค่วอลเลย์บอลอย่างเดียวนี่มันคือจินตลีลาการรวมระหว่างวอลเลย์บอลฟุตบอลและตะกร้อเข้าด้วยกัน
นี่ครับคุณผู้ชมทุกอย่างมันเกิดขึ้นเร็วมากเหมือนบอลจะตกพื้นไปฝั่งทางไทยแล้วกรรมการก็เป่าให้ทางโครเอเชียได้แต้มทางโค้ชก็บอกว่าลงแน่นอนผมเชื่อก็ว่าลงอะกรรมการเชื่อผมสิ
เดี๋ยวดูก่อนนะคะผลจะออกมาเป็นยังไงคะมั่นใจค่ะว่าลงแบบมั่นใจค่ะ
ชมพู่บอกไม่จริงก็อีฉันใช้เท้าเขะทันนะคะเนี่ยเขะขึ้นมาอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ส่งให้บิ๋มต่อแบบนี้นะคะแล้วงัดขึ้นมาแต่ผมว่ามันลงมันติดที่ปลายเท้าแล้วเหมือนเกิดจะตกลงพื้นสนามก่อนคุณเชื่อผมสิเชื่อผม <laughs> เชื่อคนหล่อได้ไหมอะดูภาพช้าอีกครั้งครับคุณผู้ชมอัชราพรตีลูกแล้วงัดขึ้นมาอีกหนึ่งครั้งแบบนี้ครับผมว่าลงครับโอเคถ้าคุณมั่นใจผมจะให้ช่างกล้องเช็คอีกหนึ่งครั้งนะครับ
ไม่จริงค่ะธนัชชาเชื่อค่ะว่าไม่ลงค่ะ
โค้ชด่วนก็มั่นใจครับคุณผู้ชมว่าไม่ลงแน่นอนจังหวะนี้และปิยนุชก็งัดขึ้นมาชมพู่ใช้เท้างัดขึ้นมาอีกหนึ่งครั้งและตามด้วยบุ๋มบิ๋มครับเตะขึ้นมาอีกหนึ่งที
เป็นไงครับทีนี้เห็นอย่างชัดเจนไหมครับแม่โค้ชด่วนบอกนี่ยกนิ้วโป้งให้เลย
มามันต้องแบบนี้สิแม่จังหวะตะกร้อนี่มีการทำท่าทางให้ดูด้วยมา
เป็นไดครับคุณผู้ชมครับเป็นไดครับนี่นะครับคือพลัง power ของสาวไทยเราถึงในแมตช์นี้พวกเราจะเล่นหลุดฟอร์มกันไปบ้างแต่โดยรวมแล้วผมก็ถือว่าเป็นการเล่นที่สนุกสนานเลยทีเดียวนะครับอย่าไปเครียดครับในการรับชมกีฬาประเภทนี้โดยสาวๆก็ได้ออกมาบอกไว้ว่าสิ่งต่างๆนานาเหล่านี้นะครับพวกดิฉันเนี่ยก็พยายามทำกันอย่างเต็มที่แล้วนะคะอยากจะให้ทุกคนส่งกำลังใจมาให้พวกเรามากกว่านะคะพวกเราเข้าใจค่ะไม่ต้องเสียใจไปนะครับแอดมินจะให้กำลังใจพวกเธอเองนะยังไงแอดมิน OneMaster และกองเชียร์ก็จะเชียร์พวกคุณอยู่ดีรักสาวไทย love you ทุกคนไม่ต้องเสียใจไปนะและวันนี้ครับคุณผู้ชมช่องแอดมิน OneMaster Channel จะพาคุณไปรับชมคอมเมนต์รวมไปถึงทัศนคติของชาวโลกกันครับว่าเขาจะมาพูดถึงประเทศไทยยังไงกันบ้างถ้าเกิดว่าคุณพร้อมแล้วก็ไปรับชมกันเลยครับสนับสนุนโดย
ต้องทำอะไรให้ชัด ทั้งการวางแผน การอ่านเกม และมองเป้าหมายให้ชัดตั้งแต่แรก เลือกไฮยาเทีย น้ำตาเทียมคุณภาพของคนไทย
มีตัวยาโซเดียมไฮยาลูโรเนต
ช่วยบรรเทาอาการแสบตา
และตาล้าชั่วคราว รวมถึงอาการตาแห้ง
เพียงบิดฝาจุกและหยอด ไฮยาเทียจะกระจายตัวเป็นชั้นเคลือบใส เพื่อปกป้องผิวของดวงตาคุณ
Catch me if I fall.
กดติดตามให้กำลังใจแอดมินด้วยนะเฮ้ยคอมเมนต์แรกครับคุณผู้ชมครับเป็นชาวโครเอเชียคนนี้ที่เป็นคู่แข่งขันเราครับได้ประกาศให้กำลังใจสาวไทยไว้ว่าไทยแลนด์คุณทำได้ดีแล้วคุณทำได้ยอดเยี่ยมแล้วแต่โครเอเชียของเรามีการทำการบ้านอย่างดีก่อนที่จะมาเจอกับคุณโค้ชโครเอเชียมีการทำงานหนักมากในการที่จะเผชิญหน้ากับสาวไทยแต่โครเอเชียของเรามีวิธีการทำการบ้านได้ดีกว่าคุณก็แค่นั้นเองและสาวไทยไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นขอให้พวกคุณพยายามต่อไปสู้ต่อไปนะและพวกคุณทุกคนเหลืออีก1สัปดาห์ในการแข่งขันและพวกเขากำลังจะจัดขึ้นที่ไทยแลนด์ซึ่งเป็นบ้านเกิดของพวกคุณฉันเชื่อว่าพลังใจของพวกคุณจะกลับมาอย่างล้นหลาด้วยกองเชียร์ทีมชาติไทยสู้ต่อไปนะสาวไทยและฉันรักพวกคุณคอมเมนต์ต่อมาครับคุณผู้ชมครับเป็นชาวโครเอเชียท่านนี้ได้มาพูดถึงลูกพิสดารของไทยไว้ว่านี่ผมไม่รู้ว่าผมมารับชมวอลเลย์บอลหรือว่าผมมารับชมเซปักตะกร้อกันแน่และการทำวิธีนี้ในการเล่นไม่ได้เรียกว่าเป็นการฟาวบอลหรือการพาบอลแต่อย่างใดตราบใดที่ลูกยังไม่ตกถึงพื้นก็ถือว่าพวกคุณนั้นยังไม่เสียแต้มและช็อตนี้พวกคุณทำให้ฉันตะลึงมากไม่คิดว่าพวกคุณจะทำได้กาบี้ใช่ไหมเป็นต้นกำเนิดของสิ่งนี้กาบี้เขาเป็นชาวบราซิลผมว่าก็น่าจะใช่นะครับเพราะกาบี้เวลาซ้อมเนี่ยชอบเดาะลูกวอลเลย์บอลด้วยเท้าเล่นด้วยนะมันเป็นการเสริมสร้าง skill คอมเมนต์ต่อมาครับคุณผู้ชมเป็นชาวโครเอเชียคนนี้เขาได้มาพูดถึงวิธีการเล่นของสาวไทยไว้ว่าว้าวไทยแลนด์คุณทำได้ยอดเยี่ยมแล้วแต่โครเอเชียของเรามีวิธีการแก้บอลและวิธีการรับมือของพวกคุณได้ดีมากกว่านับถือในความพยายามของพวกคุณในการสู้กับพวกเราต้องยอมรับว่าโครเอเชียของเรารู้สึกดีใจและประทับใจเป็นอย่างมากที่พวกเราสามารถเอาชนะคุณได้และมีโอกาสได้เล่นกับทีมไทยแลนด์นี่จะเป็นประสบการณ์ที่ดีที่สุดในการรับชมวอลเลย์บอล VNL ของฉันรักพวกคุณทีมไทยและทีมโครเอเชียคอมเมนต์ต่อมาครับคุณผู้ชมครับเป็นชาวโครเอเชียอีกคนหนึ่งได้มาพูดถึงทีมไทยไปว่า All Amazing Thailand คุณทำได้อย่างไรในการที่คุณทำลูกแบบนั้นและคุณรู้ไหมทีมไทยคุณทำให้โค้ชของเราหน้าแตกในการประท้วงพวกคุณและใครเรามันจะไปคิดได้ว่าพวกคุณจะสามารถเล่นแบบนั้นและลูกไม่ตกถึงพื้นโอกาสที่จะทำได้โอกาสมันคือ1ในล้านเชียวนะถ้านี่คือกีฬาเซปักตะกร้อพวกคุณคงเป็นแชมป์โลกไปแล้วรู้ไหมคุณทำให้ฉันกด replay ดูหลายรอบมากและฉันยังไม่อยากจะเชื่อสายตาของฉันเลยว่าพวกคุณจะทำได้คุณสุดยอดมากรักพวกคุณรักชัชชุออนโมกศรีจบจากคอมเมนต์ของชาวโครเอเชียต่อไปนี้เดี๋ยวเราไปรับชมคอมเมนต์ของชาวตุรกีกันบ้างนะครับและเราจะพบกับเขาในวันที่ 29 มิถุนายนนี้นะคุณผู้ชมนะแข่งที่ประเทศไทยในสัปดาห์ที่3ก็ไม่ได้ครับคุณผู้ชมเป็นชาวตุรกีคนนี้เขาได้ประกาศชื่นชมสาวไทยไว้ว่า Very good Thailand นี่ Amazing มากในการเล่นกับโครเอเชียไม่น่าเชื่อว่าพวกคุณจะสามารถเล่นลูกแปลกๆได้ขนาดนี้ถึงในสัปดาห์ที่ 2 พวกคุณจะไม่ชนะใครเลยแต่ฉันเชื่อว่าในสัปดาห์ที่ 3 ในการไปแข่งที่ประเทศไทยทีมสาวไทยจะต้องสร้าง big surprise ให้กับคนดูปีนี้ในการมาเจอกับประเทศไทยมันไม่ใช่เรื่องง่ายเพราะเราไปแข่งที่บ้านของเขาทุกปีเขาจะมาแข่งที่บ้านของเรานี่เป็นสิ่งที่ฉันกลัวและกังวลที่สุดว่าชาวตุรกีของเราจะโดนทีมไทยโห่ร้องใส่ไหมฉันหมายถึงกองเชียร์บ้านของเขา แต่ฉันคิดว่ามันเป็นข้อดีมากกว่าข้อเสียในการที่ไปแข่งกับทีมไทยคอมเมนต์ต่อมาครับคุณผู้ชมครับเป็นชาวตุรกีอีกคนหนึ่งได้มากล่าวถึงทีมไทยไปว่าพวกคุณทำได้ดีมากในการสู้กับโครเอเชียต้องยอมรับว่าเกมรับของพวกคุณสู้โครเอเชียไม่ได้ในครั้งนี้แต่ในเรื่องของเกมรุกหน้า3ของพวกคุณถือว่าทำได้ดีแล้วชัชชุอร โมกศรีเธอเก่งจริงๆและฉันรู้สึกประทับใจในการเล่นของพวกคุณโครเอเชียนั้นไม่ธรรมดาและแข็งแกร่งมากเทพีแห่งความโชคดีเข้าข้างพวกเขาและพวกเขาคือผู้ชนะส่วนทีมไทยคือผู้แพ้แต่ในสัปดาห์ที่3ทีมไทยจะกลับมาแข็งแกร่งอีกครั้งฉันเชื่อว่าพวกเขาจะมีพลังกายและพลังใจเหลือเฟือในการที่ไปแข่งที่บ้านของเขาเองคุณเชื่อเรื่องจิตวิทยาหรือไม่เมื่อพวกเขาได้ไปแข่งที่ไทยแลนด์และพวกเขาจะมีทั้งสองอย่างระหว่างพลังกายและพลังใจจากกองเชียร์ของพวกเขาฉันเชื่อแบบนั้นสู้นะสาวไทยคอมเมนต์ต่อมาครับคุณผู้ชมครับเป็นชาวตุรกีอีกท่านหนึ่งครับได้มากล่าวให้กำลังใจสาวๆไทยไว้ว่า
มันก็จริงอยู่ในสัปดาห์ที่ 2 ที่พวกคุณไม่สามารถเอาชนะทีมไหนได้เลยรายการ VNL อาจจะไม่โดดเด่นมากนักไม่ต้องเสียใจไปในสัปดาห์ที่ 2 ที่พวกคุณไม่ชนะใครเลยสาวไทยอย่างไรฉันจะขอชื่นชมและเชียร์พวกเธอต่อไปจากตุรกี
จบจากคอมเมนต์ของชาวตุรกีต่อไปนี้เดี๋ยวเราไปรับชมคอมเมนต์ของชาวญี่ปุ่นกันสักเล็กน้อยแล้วกันนะครับคุณผู้ชมฮะอันนี้ก็เป็นคู่แข่งขันของเราเหมือนกันนะครับในวันที่1กรกฎาคมในเวลา 20:00 นคอมเมนต์แรกครับคุณผู้ชมเป็นชาวญี่ปุ่นคนนี้ได้มาพูดถึงทีมไทยไปว่า
ทีมไทยพวกคุณทำแบบนั้นได้อย่างไรวิธีการเล่นของพวกคุณนั้นถือว่ายอดเยี่ยมมากในการใช้เท้าเล่นนี่ไม่ใช่สิ่งที่ง่ายได้เลยพวกเขาเป็นนักกีฬาวอลเลย์บอลแต่วิธีการเล่นของพวกเขาในการแก้บอลเวลาเสียหลักนั้นพวกเขาสามารถใช้เท้าในการเตะบอลขึ้นมางัดบอลขึ้นมาได้อย่างไม่น่าเชื่อต่อให้เป็นนักบอลมืออาชีพก็อาจจะทำได้ยากในระดับหนึ่งแต่นี่คือกีฬาวอลเลย์บอลพวกเขามีวิธีการผสมผสานได้ยอดเยี่ยมการลงตัวระหว่างวอลเลย์บอลและฟุตบอล
คอมเมนต์ต่อมาครับคุณผู้ชมเป็นชาวญี่ปุ่นอีกคนหนึ่งครับได้ประกาศต่อไว้ว่าคือในวันนี้ที่ฉันเห็นคุณเล่นกับโครเอเชียแล้วก็ต้องบอกเลยว่ารู้สึกประทับใจในตัวของชัชชุอร โมกศรีเป็นอย่างมากการเล่นหัวเสาของเธอนั้นถือว่ามีประสิทธิภาพและมีความแม่นยำสูงแต่ทีมของเธอนั้นเกมรับยังไม่เหนียวแน่นพอนี่คือจุดอ่อนของประเทศไทยที่ควรปรับปรุงนะคะเกมรุกถือว่าทำได้ดีแล้วแต่เกมรับของพวกคุณยังอ่อนแอเกินไปปฏิกิริยาในการเซฟบล็อกหรือการบล็อกลูกนั้นช้าเกินไปทีมไทยถ้าคุณสามารถปรับปรุงตรงจุดนี้ได้คุณจะแข็งแกร่งมากๆชาวญี่ปุ่นของเรารู้สึกเป็นเกียรติมากในการที่จะได้เจอกับคุณในสัปดาห์ที่3และในวันที่1กรกฎาคมนี้ฉันจะตั้งหน้าตั้งตารอดูจงทำให้เต็มที่โชว์ฝีมือให้เต็มที่และทีมไทยฉันเชื่อว่าพวกคุณทำได้เพราะฉันรักพวกคุณทั้งสองทีมทีมญี่ปุ่นบ้านของฉันและทีมไทยครับคุณผู้ชมก็จบกันไปเป็นที่เรียบร้อยสำหรับคอมเมนต์ของคู่แข่งขันเรานะครับคุณผู้ชมฮะอันนี้ผมไปคัดหามาพิเศษเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นโครเอเชียตุรกีและประเทศญี่ปุ่นครับทั้งสองประเทศนี้ครับเรายังไม่ได้แข่งกับเขาเราจะแข่งกับเขาในสัปดาห์ที่3นะเพราะฉะนั้นเนี่ยเหลือเวลาในการแข่งขันอีกหลายคู่ครับให้กำลังใจพวกเธอต่อไปเถอะครับคุณผู้ชมฮะคนเราเวลาขาขึ้นเนี่ยก็ขึ้นเต็มที่อยู่แล้วครับแต่เวลาขาลงมันอาจจะมีดาวบ้างอันนี้เป็นเรื่องธรรมดานะนักกีฬาต้องการสิ่งเดียวจากพวกเราคือกำลังใจครับโอเคครับคุณผู้ชมและคุณผู้ชมมีความคิดเห็นอย่างไรสามารถมาแสดงความเห็นใต้คอมเมนต์ล่าสุดนี้ได้เลยนะครับกับผมและทีมงานจะเข้าไปอ่านกันอย่างแน่นอนสำหรับวันนี้กับผมและทีมงานต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
Yeah, I'm about to fade away. 'Cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way.